กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีจระเข้ใจร้ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ร่วมกับฝูงที่แม่น้ำสายกว้างใหญ่ เจ้าจระเข้ร้ายคอยจับสัตว์กินเป็นอาหาร โดยเฉพาะเจ้ากวางตัวเล็กก็จับไม่ได้สักที เพราะเจ้าลูกกวางตัวนี้ฉลาดมาก จนมาวันหนึ่ง ลูกกวางอยากจะข้ามแม่น้ำสายนี้ไปเพื่อกินหญ้าอ่อนที่ทุ่งหญ้าอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ กวางน้อยรู้ดีว่าในแม่น้ำมีจระเข้อาศัยอยู่ และมันก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเจ้าจระเข้ร้ายนี้ไปได้อย่างไร เจ้าลูกกวางพยายามครุ่นคิดอย่างหนักจนคิดแผนดีๆขึ้นมาได้ในที่สุด กวางน้อยเดินไปริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็ตะโกนเรียกจระเข้ด้วยเสียงดัง เจ้าจระเข้ได้ยินเสียงก็รีบโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำทันทีด้วยความอยากกิน เจ้าลูกกวางน้อยกระดูกอ่อน ตัวนี้เหลือเกิน ลูกกวางน้อยแกล้งทำดัดเสียงให้สั่นเครือแล้วพูดว่า ข้าได้รับคำสั่งจากท่านเจ้าป่าราชสีห์ให้มานับจำนวนจระเข้ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ เพื่อเชิญไปงานเลี้ยงใหญ่ค่ำวันนี้น่ะ ท่านช่วยบอกให้เพื่อนๆของท่านลอยตัวขึ้นมาเรียงต่อกันให้ครบทุกตัว ข้าจะได้นับได้ถูกต้องเพื่อที่จะเตรียมอาหารให้เพียงพอ เช่นนั้นข้าจะโดนท่านเจ้าป่าทำโทษเอาได้ แล้วพวกท่านอย่าได้คิดกินข้าเชียวนะ ไม่อย่างนั้นละก็พวกท่านทั้งหมดจะต้องอดไปงานเลี้ยงแน่ๆ พวกจระเข้หลงเชื่อพากันเรียกพวกพ้องขึ้นมาลอยตัวเรียงกันทอดเป็นแถวยาวจากฝั่งแม่น้ำด้านนี้ไปจนถึงฝั่งแม่น้ำด้านตรงข้ามเลยทีเดียว ลูกกวางมองเห็นจระเข้ทำตัวเป็นสะพานทอดตัวพร้อมให้ข้ามไปแล้ว ก็กระโดดไปบนหลังของจระเข้ทีละตัว แล้วก็ตะโกนนับไปด้วยดังๆว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่20จนกระทั่งมันขึ้นไปบนฝั่งด้านตรงข้ามได้สำเร็จตามแผน เจ้าลูกกวางน้อยก็หันหลังกลับมาหัวเราะยั่วเย้าฝูงจระเข้ว่า ขอบใจนะเจ้าจระเข้ทั้ง20ตัว ที่ใจดีช่วยเป็นสะพานให้ข้าข้ามแม่น้ำได้สบายๆ แถมยังไม่ถูกพวกเจ้ากินด้วย ฝ่ายจระเข้ทั้งหลายเมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกก็หัวเสียมากที่ตัวเองเสียหน้าเสียรูให้แก่กวางน้อยหลอกได้